เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งปัจจุบันกับสถานที่ในตำนาน พบว่าพระธาตุเขี้ยวฝาง7องค์ ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุโพจิกเวียงงัว3องค์ ปัจจุบันก็คือวัดพระธาตุบุ ตำบลปะโค อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย และพระธาตุหอผ้าหอแพอีก4องค์ ปัจจุบันก็คือบ้านทรายฟอง เมืองหาดทรายฟอง สปป.ลาว พระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาอีก9องค์ ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุหล้าหนอง ปัจจุบันก็คือพระธาตุที่จมอยู่กลางแม่น้ำโขง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ส่วนพระธาตุหัวหนาว 29 องค์ ประดิษฐานไว้ที่ภูเขาหลวงนั้น มี2แหล่งที่อ้างอิงไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น พระมหาดาวสยาม วชิรปัญโย บอกว่าภูเขาหลวงก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปัจจุบัน ส่วนเติมวิภาคพจนกิจ บอกว่าภูเขาหลวงก็คือที่ตั้งของพระธาตุพังพวน ตำบลพระธาตุพังพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายในปัจจุบัน พระประหลัดวิทยา